Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading
สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ลีโอนะครับ วันนี้ลีโอขอนำเสนอ Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะครับ ด้านหน้านะครับลูกค้าเพิ่มคำว่า Wildtrak ด้านล่างนะครับจะเป็นชุด Wide Body นะครับ แถมกระจังหน้า FORD นะครับ มีไฟให้ด้วย 3 จุดนะครับ ได้ ครอบไฟหน้านะครับ สกรีนคำว่า Ranger นะครับ ชุด Y นะครับ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับลูกค้า <coughs> ยางขนาด 20 นะครับ ตัวนี้เราหลังคานะครับ ก็คือของWildtrak เลยนะครับ ใช้งานได้จริง เพื่อให้กันสาดนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมือเปิดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่เป็นรูปเสือดำนะครับ มีครอบฝาถังน้ำมันมาให้ด้วย แล้วก็เพิ่มคำว่า Ranger ข้างหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มีครอบไฟท้ายให้ด้วย แล้วก็ครอบกระบะนะครับ FORD นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเป็นอักษรคำว่า Ranger ข้างล่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่งอย่างนี้ยังมีส่วนลดให้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าขอเพิ่มมากกว่านี้อาจจะไม่ได้ส่วนลดแล้วนะครับ อันนี้ส่วนลดอาจจะประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับ ประมาณนี้เลย เพราะที่เหลือก็คือลงของแต่งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่นะครับ ก็อาจจะดูแบบน้อยๆแต่จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาติดทั้งโรบาร์มาให้ราวหลังคามาให้ตัวนี้ครับ รับการใช้งานได้ง่ายมากครับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเซลล์ลีโอได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นเลยนะครับ